ปากซอยประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับซอยยี่สิบ ตรงนี้มีร้านเซเว่นนะครับจริงเข้าไปนี่มี เป็ดย่างเจ้าอร่อยนะครับแต่ว่า เขาจะขายหมดแค่ตอนเช้าๆสายๆแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมี ร้านนะครับ แปะโจ๊กหม้อทองเหลืองสามสิบแปดปีนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง สังเกตนะครับหม้อโจ๊กอยู่นี่ฮะเป็นหม้อทองเหลืองครับผม สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ โจ๊กหม้อทองเหลืองสามสิบแปดปีนะครับตรงแถวบางโพ ก็มีอาหารหลายอย่างครับมีโจ๊กหมูเครื่องในโจ๊กมหาสมุทรทะเล นะฮะ โจ๊กสามเกลอหมูไก่กุ้งโจ๊กรวมมิตรแล้วก็โจ๊กหอยนางรมใส่บะเต็งนะครับผมสั่งโจ๊กหอยนางรมใส่หมูสับนะ ราคาก็จะมีตั้งแต่สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทแล้วแต่สั่งนะฮะ แล้วก็มีมาม่าด้วย
ร้อยห้าสิบพันสามร้อยห้าสิบ
ครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับนี่ก็หอยนางรมแล้วก็โจ๊กโจ๊กนี่เนื้อเนียนเลยครับ เนื้อเนียนมากครับอย่างเงี้ยอร่อยแน่ๆอืม โจ๊กอร่อยมากครับเนื้อเนียนมาก ก็มีขิงมีอะไรให้ หอยนางรมครับมีตัวเล็กตัวใหญ่ อืม หอยนางรมครับ โอ้มี สาม สี่ตัวครับ โอ้มี ห้าตัวครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อาจจะมีเยอะกว่านี้ครับ อืม เครื่องปรุงก็มีนะครับ ต้มอะไรเงี้ย ซีอิ๊วขาวตาฉลามน้ำเงิน แต่ว่าผมชอบทานแบบ รสดั้งเดิมแท้ๆมากกว่านะ
ขนาดว่าเราต้มทั้งวันแล้วนะจนข้นปึ๊กอะจนไม่มี น้ำแล้วอะ
นี่ครับบรรยากาศในร้าน เปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ใครมาไม่ถูกครับตรงนี้แถวบางโพนะฮะ ศูนย์ สอง ห้า แปด หก แปด แปด ห้า สอง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า
ออกมาแล้วเหรอ
ก็เป็นร้านโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มที่มีความหลากหลายนะครับเพราะว่า สั่งได้ทั้งเมนู เครื่องในทะเลโจ๊กไข่โจ๊กหมู โจ๊กสามเกลอนะครับข้าวต้มหมูเครื่องในข้าวต้มมหาสมุทรหอยนางข้าวต้มหอยนางรมข้าวต้มกุ้งก็สั่งได้ นะแล้วก็มีพวก ขาหมูก๋วยจั๊บนะครับแปะกล้วยลำไยนะมีโจ๊กปลาด้วย ก็มีเกี๊ยวกรอบครับ นี่ครับ หอยนางรมตัวใหญ่เลยเนี่ยขนาด ใหญ่ประมาณ ช้อนโต๊ะได้นะฮะ อร่อยครับ เราลองหมูสับมั่ง หมูสับเนียนนะครับ ที่สำคัญยังมีเนื้อเป็นหมูสับอยู่นะไม่ใช่เป็นหมูบด หลายที่ตอนนี้กลายเป็นหมูบดหมดนะครับ ก็ เวลาชิมก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อ เราดูอาหารดีกว่านะไม่ต้องดูหน้าดูตา
แม่อยากมีเพื่อน เดี๋ยวเราตามไป ตัวเองอยู่ตรงนั้นแหละ
ทำไมผมสั่งเกี๊ยวเปล่ามา ผมชอบเอาอะไรกรอบๆมาใส่น้ำ เป็นความชอบส่วนตัวครับ นี่ครับหอยนางรม แล้วก็ตักขึ้นฐานกับขิงเนี่ยอร่อยมาก อันนี้ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนคะโจ๊กอะไรสิบบาทห้าสิบ
ห้าสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาทนะครับโจ๊กหมูหอยห้าสิบบาทนะครับ
หอยไม่ไข่ห้าสิบบาทไข่หกสิบจ้า
อันนี้ไม่ได้ใส่ไข่นะ ได้หอยนางรมมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ยก็ คุ้มค่าครับ ใครชอบทานหอยนางรมนะแล้วอยากกินกับโจ๊กเนี่ยต้องมาที่นี่ครับ บางโพนะ ก็ในขาหมูนะฮะ ผมขอให้เขาแยกน้ำมานะ อืมอร่อยมาก น้ำนี่ไม่เหมือนน้ำ พวกขาหมูทั่วไป อร่อยครับ
แล้วแต่คนมาซื้อ บางคนชอบ
ลองใส่น้ำส้มหน่อย อืม สุดยอดครับ ตามด้วยพริก แล้วก็กระเทียม อร่อยมากครับ ก็ร้านก็มีน้ำชาให้ด้วย ก็มาเจอครับตรงนี้เพราะว่า มา นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอะไร มาตามจับโปเกมอนอยู่นะฮะ โปเกมอนโกนะอยู่แถว บางโพนะครับเนี่ย ก็มาเจอร้าน
เอาโจ๊กหมู
ก็คนมาทานกันเยอะเหมือนกันนะครับ พักแตงจมหมูแล้วตรงนี้มี เครดิตหลายอย่างครับอยู่ชิมไปบ่นไปนะครับ ของ สมัครสุนทรเวชนะครับแล้วก็ มีอะไรหลายอย่างครับร้อยเส้นทางไทยโพสต์อะไรต่ออะไรนะ ราคาก็ประหยัดดีครับ ที่แถวตลาดบางโพครับผม